สวัสดีครับ วันนี้ผม Bankruptzy วันนี้เรามาดู 10 เรื่องจริงกับการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยกัน ข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยในวันนี้นำมาจาก Digital 2023 Thailand จาก VR Social และ Meltwater และผมสรุปมาให้ทุกคนแล้ว หากพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ 10. การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนไทย คนไทยใช้งานอินเทอร์เน็ตมากถึง 85.3% ของประชากร ในยุคดิจิตอลที่ใครๆก็เข้าถึงโลกออนไลน์ได้อย่างไม่ยาก จากยุคก่อนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตด้วยคอมพิวเตอร์เท่านั้น แต่ทุกวันนี้เครื่องมือสื่อสารอย่างโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้อยู่ตลอดเวลาเพียงแค่ปลายนิ้ว ซึ่งเชื่อว่าหลายคนมีอุปกรณ์มากกว่ามือถือ อาจจะมีมากถึง 3-4 เครื่องสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ต และจากสถิติล่าสุดคนไทยทั้งหมด 71.75 ล้านคน มีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตมากถึง 61.21 ล้านคน ถือว่าค่อนข้างครอบคลุมในประเทศไทย ซึ่งการเติบโตของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในไทย ค่อนข้างเติบโตอย่างก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับหลายสิบปีก่อน 9. เวลาท่องโลกอินเทอร์เน็ตของคนไทย คนไทยนั้นใช้อินเทอร์เน็ตวันหนึ่งเฉลี่ยมากถึง 8 ชั่วโมง 6 นาที ซึ่งนิยมใช้งานผ่านมือถือมากกว่า โดยการใช้งานผ่านมือถือนั้นใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 5 ชั่วโมง และการใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์เฉลี่ยประมาณ 3 ชั่วโมง โดยคนไทยมากถึง 68% ใช้มือถือเข้าชมเว็บไซต์ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุด ในขณะที่คอมพิวเตอร์ตามมาที่ 29.79% และแท็บเล็ตเป็นส่วนน้อยที่ 2.21% เท่านั้น 8. ความเร็วอินเทอร์เน็ตของประเทศไทย ในไทยนั้นมีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยที่ค่อนข้างรวดเร็ว ซึ่งติดอันดับโลกด้วย แต่ติดอันดับเท่าไหร่ สามารถย้อนกลับไปรับชม 10 อันดับประเทศที่มีอินเทอร์เน็ตเร็วที่สุดในโลกได้ โดยความเร็วเฉลี่ยอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายมือถือนั้นมีความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 37.85 เมกะบิต per second โดยมีความเร็วเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 5.95 เมกะบิต per second หรือคิดเป็นประมาณ 18.7% ในส่วนของความเร็วอินเทอร์เน็ตแบบที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์หรือสายแลนสายเคเบิลมีความเร็วอยู่ที่ 205.63 เมกะบิต per second โดยมีความเร็วเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 34.2 เมกะบิต per second หรือคิดเป็น 20% เลยทีเดียว ถือว่าอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยนั้นไม่ได้ช้าเลย 7. กิจกรรมยอดฮิตบนโลกออนไลน์ของคนไทย กิจกรรมยอดฮิตของคนไทยบนโลกออนไลน์นั้น อันดับที่ 1 คือการค้นหาข้อมูล ซึ่งมีการใช้งานกว่า 64.69% 2 คือติดตามข่าวสารอยู่ที่ 58.1% 3 คือดูหนังรายการหรือวิดีโอสตรีมมิ่งอยู่ที่ 54.8% 4 คือการค้นหาไอเดียใหม่ๆ อยู่ที่ 54.4% และ 5 ค้นหา How to ต่างๆ 50.6% สำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ต ประเด็นหลักสำคัญที่สุดคือการค้นหาข้อมูลเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนไทยนั้นยังคงหมั่นค้นหาสิ่งใหม่หรือสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยรู้เพื่อพบกับประสบการณ์ใหม่ๆบนโลกออนไลน์อยู่เสมอ 6. เว็บเบราว์เซอร์และ Search Engine ยอดฮิตของคนไทย ในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์คนไทยนิยมใช้ Google Chrome ในการเข้าชมเว็บไซต์มากถึง 83.1% ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงมากและแทบจะครอบคลุมผู้ใช้งานทั้งหมดแล้ว ลำดับต่อมาเพียง 18.51% นั่นคือ Safari ที่เหลือจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆ เช่น Firefox Microsoft Edge ในสัดส่วนที่ไม่มากนัก ในส่วนของ Search Engine อันดับหนึ่งในใจคนไทยแน่นอนว่าคงหนีไม่พ้น Google ที่แทบใช้งานกันทุกคน สัดส่วนในการใช้งานโดดสูงถึง 98.92% ตามมาด้วย Bing 0.57% และ Yahoo 0.33% 5. การค้นหาข้อมูลแบรนด์ต่างๆของคนไทย ปัจจุบันการค้นหาข้อมูลแบรนด์หรือร้านค้าต่างๆ สามารถค้นหาได้ในทุกแพลตฟอร์ม จากเดิมที่ค้นหาผ่าน Search Engine หรือแพลตฟอร์มตัวกลางสำหรับการซื้อขาย เช่น Shopee Lazada เท่านั้น แต่ปัจจุบันเริ่มมีการใช้โซเชียลมีเดียในการค้นหาข้อมูลแบรนด์หรือร้านค้าแล้ว อย่างไรก็ตามอันดับหนึ่งยังคงค้นหาผ่าน Search Engine ซึ่งอยู่ที่ 51.1% ตามมาติดๆด้วยโซเชียลมีเดียที่ 45.5% ซึ่งคาดว่าโซเชียลมีเดียจะมีบทบาทสำคัญที่ทำให้ร้านค้าหรือแบรนด์ต่างๆ หันมาสนใจและให้ความใส่ใจมากขึ้น ซึ่งต้องผลิตคอนเทนต์ต่างๆ ผ่านโซเชียลมีเดียและทำการเนียนขายของไปในตัวด้วย หากต้องการผลักดันยอดขาย 4. คำไหนที่คนไทยชอบค้นหามากที่สุดบน Google คำว่า แปลภาษา คือคำที่คนไทยชอบค้นหามากที่สุดสำหรับโลกที่ไร้รอยต่อบนอินเทอร์เน็ต การใช้งานแปลภาษาถือเป็นเรื่องปกติไปซะแล้ว ถ้าเราอยากทราบเรื่องราวข้อมูลจากภายนอกประเทศไทย การใช้งานแปลภาษาถือเป็นเรื่องปกติสำหรับการค้นหาข้อมูลในประเทศคำว่าหวยและบอลเป็น2คำที่มีการค้นหามากที่สุดมาอย่างยาวนาน ทุกท่านก็คงจะทราบกันดีว่าทำไมคนไทยถึงได้ชอบค้นหา2คำนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยชอบความเสี่ยงก็เป็นได้ 3. กิจกรรมยอดฮิตสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเสพคอนเทนต์วิดีโอ จากสถิติคนไทยชอบดูไลฟ์สตรีมเฉลี่ยมากถึง 1 ชั่วโมง 44 นาที ถือว่าอัตราการรับชมวิดีโอในรูปแบบสตรีมนั้นเป็นที่นิยมในไทยไม่น้อย จะเห็นว่ายุคหลังเกิดอินฟลูเอนเซอร์สายสตรีมมาใหม่มากมาย รวมถึงรายการต่างๆที่จัดการแข่งขันโดยเน้นในรูปแบบของสตรีมมากขึ้นอีกด้วย 2. การเข้าถึงโซเชียลมีเดียของคนไทย คนไทยใช้โซเชียลมีเดียมากถึง 52.25 ล้านคน ซึ่งมีสัดส่วนเป็น 72.8% และสำหรับกลุ่มที่มีอายุมากกว่า 18 ปี มีการใช้งานสูงถึง 84.8% โดยใช้เวลาไปกับโซเชียลมีเดียมากถึง 2 ชั่วโมง 44 นาทีต่อวัน ซึ่งสัดส่วนของผู้ชายและผู้หญิงค่อนข้างใกล้เคียงกัน 1. ความนิยมของโซเชียลมีเดียในประเทศไทย โซเชียลมีเดียที่คนไทยนิยมใช้มากที่สุด คงหนีไม่พ้น Facebook ที่มีคนใช้งานกว่า 91% อันดับที่ 2 นั้นคือ Line 90.7% 3. Facebook Messenger 80.8% 4. TikTok 78.2% 5. Instagram 66.4% และ 6. Twitter 51.2% จะเห็นได้ว่าปีที่ผ่านมา Tiktok ถือเป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงสุดๆ ซึ่งสถิติล่าสุด Tiktok ก็ได้กระโดดขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4 และได้รับความนิยมในการใช้งานถึง 78.2% และถ้าคนไทยยังนิยมใช้งานแพลตฟอร์มอยู่ จะมีโอกาสแซงหน้าแพลตฟอร์มดาวค้างฟ้าที่ครองอันดับหนึ่งมาอย่างยาวนานอย่าง Facebook ได้หรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไป หากใครมีความเห็นเกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยหรือคนไทย สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับเรื่องถัดไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับจะมาทุกวันเสาร์ 5 โมงเย็นนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับ